เนี่ย เนี่ย
อ่า
เอา banking สแกนไอ้ของเราก็ได้เลย
อ่าแต่ว่าแบงค์ไทยนะ สแกนได้เหรอ เครื่องเราสแกนได้เหรอ
จ่ายของแบงก์ลาวได้เลย
อ่าแล้วคำนวณออกมายังไง
แล้วมันคำนวณออกมาเป็นเงินกีบเงินบาทให้เลย
โอ้โหทัน ทันสมัย อ่าเดี๋ยวจะถ่ายไลฟ์ให้ ให้ให้ผู้ชมได้ดูด้วยด้วยว่าเดี๋ยวนี้
แนะนำแบบ
เรา
นี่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 ที่โอนเสร็จผมมานี่
เราสามารถสแกนได้
มันสแกนได้ด้วยนี่
สามารถแนะนำ
คือดีมากอะ
ข้ามมาได้
นี่นี่มันขึ้นแบบนี้เลยเห็นไหม อันนี้สามหมื่นห้าตีเป็นเงินบาทเท่าไหร่ห้าสิบสี่บาทเอาเรื่องอยู่นะ
อ๋อ อ๋อ
เออ เออมันไม่ใช่สี่สิบกว่าบาทมันห้าสิบกว่าบาท
ห้าสิบกว่าบาท
ห้าสิบสี่บาท
เราอยู่ที่ร้านฮักฟิล์มนะครับ ตอนนี้ มากับจอนนี่นะครับ
สวัสดีรอบหนึ่งครับผม
เป็นร้านกาแฟ
ใครอยากมาเดี๋ยวผมตามมาทัวร์
อ่าท่านใดอยากมาชิมนะครับ เมื่อกี้นี้ชิมไปแล้วหนึ่งแก้ว
ปวดท้องมากเลยตอนนี้
อ่า กาแฟหอมมากครับ
พี่ เราจะไม่ follow เราจะไม่
หยอกอันนี้พูดเล่นพูดเล่น
เราจะไม่ subscribe ช่องพี่แหละ
พูดเล่น
อ่าเนี่ย กาแฟสดฮักฟิล์มอ่าฝากช่องด้วยนะครับ ช่องผมอยู่ข้างหลัง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
ถ่ายรูปไว้
เขา อ่า เขาอยากไปหรือเปล่า อ่าเดี๋ยวถ่ายไว้จะไปต่อ
อ่าเดี๋ยวนี้เรา สามารถสแกนได้นะครับ สแกนจ่ายได้นะครับ
ถามว่าไปบอกช่องผมอ่ะ
ที่
พิมพ์ไปเลยใช่ไหมเนี่ย
พิมพ์ไทยเลยครับ
ปกติผมเล่าข่าวบอกช่องผมไม่ได้ทำอะไรแต่ว่าอยากมาลองดูเฉย
ที่ ที่ลาวเนี่ย ไม่มีเงินสดก็สแกนจ่ายได้นะครับ เดี๋ยวนี้เอ่อ เขาจะคำนวณเป็นเงินไทยให้เลยนะครับ อันนี้อันนี้เราอยู่ที่ ร้านกาแฟ ฮักฟิล์มนะครับ แถวย่านเมืองเก่า ของ สะหวันนะเขตนะครับ สปป.ลาว ให้ดูบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวเราจะพาชม ที่สะหวันนะเขตนี้มีโรงหนังด้วยนะครับทุกท่าน โรงหนังเพิ่งจะเปิดให้บริการ เมื่อไม่กี่เดือนเนี่ยนะครับ แต่ว่าตรงนี้ สำหรับท่านใดที่ชอบ บรรยากาศแบบ ย้อนยุคนะครับ สมัยฝรั่งเศส มาที่นี่ไม่ผิดหวังนะครับ อันนี้จะเป็นร้านขายเสื้อผ้า ส่องดูแล้วเจ้าของร้านไม่อยู่ ร้านขายเสื้อ แล้วก็จะมีโรงหนังด้วยนะครับ ให้ชมบรรยากาศ ฮะ เดี๋ยวเราย้อนออกไปทางนี้ไหม อ่า มีโรงหนังด้วยนะครับทุกท่าน วันนี้มากับช่อง มากับช่องจอนนี่นะครับ จอนนี่แฟมิลี่ ให้ชม บรรยากาศของตึก ตึกสมัยย้อนยุค อันนี้จะเป็นโรงหนัง ดูนะครับ แถวนี้จะเป็นตึกอาคารแบบสมัย ฝรั่งเศสครองเมือง นะครับ เดี๋ยวจะพาย้อน อดีตนะครับ ของ สะหวันนะเขต อ่านี่โปรแกรมหนัง อันนี้เป็นร้านอาหารนะครับ ดู เมนูอาหาร อ่าดู สภาพนะครับ ดูสภาพอาคารนะครับเขาอนุรักษ์ไว้ อันนี้ชื่ออะไร อ่า อ่านไม่ออก ดูนะครับ อันนี้เป็น รถตู้นะครับ รถตู้ที่ผม นั่งรถทัวร์ข้ามสะพานมาแล้วก็มาเหมารถตู้ที่นี่นะครับ เราไม่ต้องเอารถมาเอง <laughs> อ่าอันนี้อันนี้โชเฟอร์ โชเฟอร์นั่งอยู่นี่ ให้ดูนะครับบรรยากาศ จะเป็นย่านเมืองเก่า คือมัน ตอนนี้มันฝนตกนะครับ ก็ ก็เลยยัง ยังไม่สามารถเดินได้ ยังไม่ขึ้นนะครับ ยังไม่ขึ้น
ไปเนี่ยพี่ครับ
ฮะ
ใส่หมวกไม้เลยดีกว่า
จะไปที่อื่นเลยเหรอ อ่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ให้ดูให้ดู
โอ้ยนึกว่าเฮ็ดคลิปอะไรซื้อเอา
เนี่ยบรรยากาศ
เพราะว่า ต้องไปหลายที่นะ ไปถ่ายได้หลายจุดมันจะคุ้มค่ามาแช่อยู่ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วมันหมด
เอาไปขึ้นถ้างั้นจะไปตรงไหนอีก เดี๋ยวจะไลฟ์ในรถไปเลย
ไลฟ์เป็นแบบ
ให้ให้
เน็ตมีแค่ไหนเอาแค่นั้น
ให้ชม
ไปข้างหน้าไป ข้างหน้ามัน
เดี๋ยวนะ อ่า เดี๋ยวให้ชม บรรยากาศในรถนะครับ ตอนนี้ ถ้าถ้าเกิดสะดุดก็หมดกัน
ก็พอกินได้เพราะเราไม่เคยกินรสชาติ